สุดยอดพี่อี้หูมาแล้ว หลินเจียงเฉินคราวนี้แหละแกตายแน่ คุณชายรองจัดการมันเลยครับ จะให้ข้าวางมือคุณสมบัติของแกยังไม่พอหรอกนะจางอี้หู ปากดีนักนะ มีข้าอยู่ทั้งคนไม่ว่าใครก็ไม่มีทางมารังแกคนในครอบครัวของข้าได้ ข้ารู้นะว่าเจ้าคิดอะไรอยู่ อี้หู อาสาม ข้าบอกไปแล้วไง ว่าแกมันยังอ่อนหัดเกินไป ไอ้สารเลวแกกล้าดียังไงถึงมาลงมือกับอาสาม ถ้างั้นก็มาดูกันว่าแกจะรับมือกับสุดยอดกระบวนท่าของข้าได้ไหม Feel the Sun งานนี้เจ้าเจียงเฉินมันตายแน่ไม่ว่าใครที่เจอสุดยอดกระบวนท่าของเทพยอนจะต้องมีอันเป็นไปทุกคน ฆ่ามันแก้แค้นให้ลุงสามเลย พี่อี้หูอย่าให้มันตายง่ายๆนะครับ จับมันมาทรมานก่อน เริ่มแรกเดิมทีข้าก็ไม่ได้คิดจะฆ่าใครแต่ในเมื่อพวกแกมีจิตใจที่โหดร้ายแบบนี้ ถ้าเช่นนั้น อามิดามารุอินดาบฮารุซาเมะ แข็งแกร่งมาก รีบหนีเร็ว บิ๊กโอเวอร์โซ หนีหรือ มันสายไปแล้ว เงาเลือดมีดคลั่ง อา อา